เพื่อนพี่พิลมอีกคนหนึ่ง
หัวฟูกว่า
เพื่อนพี่พิลมอีกคนหนึ่ง
โอเคกว่าคนนั้น
โอเคแล้วก็บอกว่า ดีใจจังเลย ที่ได้
ดีใจ
มีโอกาส
มีโอกาส
แบ่งปัน
แบ่งปัน
สุขภาพที่ดี
สุขภาพที่ดี
ให้กับเพื่อน
ให้กับเพื่อน
นี่ไม่ต้องนี่ไม่ใช่เขียนเหมือนกันหมดทุกคนนะไม่ใช่
เดี๋ยว
หมายถึงว่าประมาณนี้ประมาณนี้ หรือดีใจที่ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะ มีขวดนิดนึง
ตัวอย่างตัวอย่างเขียนว่าตัวอย่างเดี๋ยว
ตัวอย่าง
มีขวดอยู่ข้างหน้าดึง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 สมมติ
เด็กโพสต์เหมือนกันหมด
ดึง
มี essential
ต้องมีดึงด้วยนะ
ไม่ได้ตั้งใจแบบว่า อันนี้แบบที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่ง
แบบที่สอง บอกว่า วันนี้ เดี๋ยวก่อนเช้าเดี๋ยวเอาอย่างเช้านี้ดีใจจังเลย
ต้องส่งเสียงด้วย ต้องส่งเสียงแบบนี้ด้วยนะ
เช้านี้ดีใจจังเลย
ทำเรื่องอะไรทำกับพี่พี่ลม
ได้รับโทรศัพท์
ทำกับพี่พี่ลมเลยลมแฟนคลับหน่อย
เอาพี่ลมอีกเหมือนกันนะ
สวยด้วย
ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อน ที่ได้ แบ่งปัน
สุขภาพและประทับใจในตัวอย่าง
ใช่สุขภาพ ให้ เพื่อนโทรมาขอบคุณ ที่ ทำให้เขาบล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 าอะไรก็ว่าไป อาจจะหายปวดเมื่อยมีเรี่ยวแรง หลับสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่เราเป็นคนทำเองใช่ไหม
ใช่สิคะของใครของมันสิคะ
ทำเองตอบเอง
อันนี้ของใครของมันค่ะหมายถึงว่าการโพสต์ของเราเนี่ย
ใช่
ประมาณนี้นะคะ
เข้าใจ
อีกอันหนึ่ง สมมุติ
ของจริงนะครับ
เดี๋ยวจะโพสเลยพรุ่งนี้
ไม่ก๊อปอันนี้ไปเลยแล้วไปเติม
นะ นี่พี่กบ
มีพี่กบเลย
พี่กบผูกผมไงผูกผม <laughs> นี่พี่กบนะ
พี่ลมมีหัวฟู
แล้วก็ น้องชื่ออะไรคะ น้องปู น้องปูผมยาว แล้วก็ พี่จ้อยผม มีแว่นด้วย
แว่น
แล้วก็ผมฟูโอเค แล้วก็พี่ต้อย ผมสั้นเปรี้ยวๆหน่อย พี่ปูผมสั้น แกนมาม่า
กันมา
ตัวใหญ่หน่อย โอเคสมมติ
หัวเราะ
แล้วก็เฮียหลง
หัวเราะ
อาจจะแบบว่าร้องเพลงหรือว่านี่โหจานส้มตำ
ใช่
อะไรประมาณเนี้ยนะ แบบว่า
กินข้าวกัน
ดีใจ ที่เป็นส่วนหนึ่ง
ของครอบครัว
ก็เป็นนี่ ไม่เห็นโพสเลย
ของครอบครัวยูซาน่า
ของครอบครัวนี้อะไรก็ได้ ประมาณเนี้ยสนุกสนานใช้เวลาอย่างอื่นร่วมกันบ้างที่ไม่ใช่ทำแต่งาน ไปตีแบด ไปวิ่งตอนนี้กำลังวิ่งอยู่กำลังอิน
ขี่จักรยานได้
อะไรประมาณนั้นนะคะ
สรุปเย็นนี้แกนป้าป้าแกนมาม่าเป็นเจ้าภาพ ว่าง
ตลอด
ประมาณนี้ อันที่สี่ สมมติยืนอยู่หน้าเนี่ยหน้าป้ายมาลดีฟ มีเกาะ
ไปไกลไปแล้ว
มีบ้าน ทะเล อะไรก็ว่าไป เซลฟี่ ใครดีใครเซลฟี่พี่สุพจน์ พี่สุพจน์ ยืนเซลฟี่อยู่ แต่ว่าได้แค่นี้แหละ พี่ว่ายืนเซลฟี่ ใครจะไป
ไม่บ้า
เที่ยวมาลดีฟกับผมบ้าง
ดีมาก
แล้วก็ น้องโม น้องเฟิร์ส อะไรเงี้ยคนในทีมอะตัดสินใจ จะไปด้วยกัน คือ สร้างพันธสัญญา มี commitment ไงจะได้อายเวลาไม่ได้ บ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า ทีมหรือว่าอันเนี้ยทีมเรา จะไปคลับเมดภูเก็ตด้วยกันอย่างเงี้ย หรือเวลาเราไปด้วยกันหมดทั้งทีมอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปมามันไงมันอินป่ะผมฟินน่ะ ไปกันสองคนฟินไหม
ฟิน
ไปกันสองคนฟินเหรอ ดูตัวเองฟินเองใช่ไหมแต่มันไม่ฟินกับทีมไง
ฟิน
ขอสี่ประมาณเนี้ย ขอประมาณเนี้ยนะคะ แบบสวัสดีเช้าวันจันทร์ วันศุกร์สีฟ้า <laughs> อันนี้ก็ไม่ต้องนะมันรกอ่ะมันรก เอาแบบนี้แบบนี้มันสร้างแรงบันดาลใจ ทั้งบน Facebook นะคะทั้งบน LINE นะคะขอให้เป็นแบบนี้นะคะ ทีมพี่ต้อยทำได้ดีมากๆเลยนะคะทีมที่อุดร ตลอดเลยอะรูปนี้เยอะมากเลย <laughs> รูปต้อนรับครอบครัวใหม่เนี่ยเยอะมากมันทำให้สร้างบรรยากาศ นะคะแล้วคนในทีมในห้องเนี่ยก็เอ้ยเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ล่ะเขาทำได้เราก็ต้องทำได้สิอีกอย่างหนึ่ง เราจะได้มีสต็อกภาพค่ะเพราะเวลาเราจะไปเจอ prospect ใช่ไหม เราก็มีสต็อกของพวกนี้ให้ prospect ดูว่านี่ไงคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้ เคยเนี่ยมี before มี after ด้วยหรือว่าเนี่ยทั้งทีมนี้ทำนี้กันหมดเลยคือคนในทีมมาเอาสต็อกภาพพวกนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่ลำปางไม่ใช่ที่อุดร
ที่อุดรน่ะโปรเจกต์สะสมบุญเนี่ยเธอโพสต์ตลอดทั้งวัน
แต่ลำปางก็โอเคนะ ลำปาง
ลำปางเราไม่ได้อยู่เขาไม่ได้ให้เราเขาไม่เชิญเราเข้าไป
ฟังลงเฟซบุ๊กไง
พี่ลง
แต่เห็นบน Facebook เห็นบน Facebook คือถามว่า ไอ้ถ้อยคำสร้างแรงบันดาลใจดีไหม ก็ดีแต่ว่ามันไม่ดีเท่ากับของจริงอะนะมันไม่ดีเท่ากับว่าสิ่งที่เราลงมือทำให้เขาเห็น เราโพสต์ แบบว่าสมมุติว่าโค้ดมาจาก ใครนะ ใครที่เราฮิตกันทีฮับเอเคอร์โรเบิร์ตคิโยซากิ ใครอีกนะ
ดาเรนฮาร์ดี้
ดาเรนฮาร์ดี้โทนี่โรบินแล้วไงอ่ะ ก็แล้วไงอ่ะแต่ว่าเนี่ยของจริงของแท้นะคะ reality นะคะ รายการแบบ reality เลยนะไม่ใช่แบบไปเอาของใครมาโพสต์เพราะว่าการที่บางทีโพสต์ข้อความสร้างแรงบันดาลใจมากเกินไปทีมก็จะแบบว่า เบื่อหนึ่งสองมันเหมือนกันหาที่ไหนก็ได้สามมันก๊อปมาทุกมา5ห้องแล้ว <laughs> หรือว่าข้อความนี้มันวนมาประมาณ100 กว่ารอบแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะคิดว่าโหอัพมา motivate อะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าอันนี้คือของจริงคือผลงานที่ทำให้ทีมได้เห็นว่ามันมีความเป็นจริงมันเกิดขึ้นมันทำได้มันทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ มีใครอยากจะถามอะไรไหมคะ ในส่วนนี้
ยังพอมีเวลาแบบว่าสอน326
มีแต่ว่าต้อง ขอเปลี่ยนสไลด์แป๊บนึง
เพราะว่ามีบางคน
พักก่อนก็ได้ เข้าห้องน้ำ
เบรก 5นาที
ดื่มปัสสาวะเอ้ยไม่ใช่